สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมปลากัดนะครับ รีวิวปลากัดนะครับ อันนี้เป็นสายกัดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เอาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นปลาอายุดีเลยนะครับ สิบสองเดือนนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเอาไปกัดปลาเล็กนะครับ สบายๆเลยนะครับ โอเคครับมาชมกันเลย นี่นะครับฟึบ มันจะเจอ ผมก็ยังไม่เปิดพองดูนะครับ <laughs> นี่เราก็เพิ่งดูพร้อมกันนี่แหละครับ นี่ครับตัวปลา อันนี้คือผ่านบ่อนแล้วนะครับ พวกนี้คือกัดพันขึ้นแล้วนะครับ ครับผม นี่นะครับ นี่ครับตัวปลา นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อ สิบเก้านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อายุดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับปลานะครับ มันเป็น อายุมัน ผ่านแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีนาคนะครับ อันนี้ก็บ่อสิบเก้าเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ใครสนใจอ่า เอใบกะเพราน้ำก็ สอบถามกันมาได้นะครับ ชุดละร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แต่มันจะไม่มีรากแบบนี้นะ ต้องเอาไป ใส่โหลคุณนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณเกือบเท่าๆนี้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นปลากัดสีนาคนะครับ มันจะยังไม่พองเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเพิ่งเอาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวลองเปิดกับตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น บ่อสิบเจ็ดนะครับนี่ สวยมากนะครับ ครับผม ส่วนตัวนี้เป็นบ่อสิบเก้านะครับนี่ รอยตัวบ่อสิบเจ็ดตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบปลายนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ เจ็ดสิบนิดๆนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้มันขึ้นมาก่อนตัวอื่นนะครับ ขึ้นมาเป็น สี่ห้าวันแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งเอาขึ้นมาได้สองวันนี้ครับ นี่วันที่สองเนี่ยที่ผมถ่ายนะครับ มันจะยังพังอยู่นะ นะครับ พวกนี้ก็เป็น บ่อสิบเก้าเหมือนกันนะครับ มันจะตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ รอยกำลังกัดนะครับนี่ คือปลาพวกนี้นะครับ จะเจ็ดสิบขึ้นหมดนะครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบนะครับ ประมาณเก้าสิบนิดๆก็มีนะครับ อาจจะเครื่องอาจจะยังไม่เต็มไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันกัดกันในบ่อนะครับ อืม พอดีคุณหมักคุณเลี้ยงพอดีเต็มนะครับ ครับผมเครื่องมันก็จะสวยนะครับ ถ้าใครสายกัดก็จะรู้นะครับ ว่าปลาถ้ามันไม่กัดกันในบ่อ มันก็ไม่เก่งนะครับ มันต้องมี มันต้องกัดกันเราค่อยจะรู้ว่ามันมีเขี้ยวไหมนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ โอเค นี่ครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น บ่อสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะยังอ้วนๆนิดนึงนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบชอบปลาแบบเอาไปรีดเองนะครับ นี่บ่อสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นกัดแบบมันจะกัดบนนะครับ เชิงบนครับ พวกปลาสีทองทองเนี่ยสิบบ่อสิบเจ็ดนะครับ ส่วนบ่อสิบเก้าที่ผมรีวิวไป ก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ก็มันจะเป็นปลาแบบเหลี่ยมๆครับ กัดข้างล่างมันจะกัดคางกัด หน้าครับ แต่พวกนี้มันจะเสียบลงมาจากข้างบนนะครับนี่พวกสีทองทองนี่ครับ บ่อสิบเจ็ดนะครับ มีสิบเจ็ดกับสิบเก้านะครับ นี่ครับรอยมันกำลังสวยนะครับ ตอนนี้นะครับ อายุดีนะครับ กัดปลาหกเจ็ดเดือนนี่กัดเลยครับ เอาไปกัดเลย ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้มันปีหนึ่งนะครับนี่สิบสองเดือนพอดีนะครับ เพราะวันที่เก้านะครับ มกรานะครับ พอดีตอนนี้มันเก้า ตอนนี้มันวันที่สิบห้าสิบหกแล้วนะครับ ปีหนึ่งกับอีกสัปดาห์หนึ่งมั้งครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับ ครับผมคือเพาะไว้สำหรับช่วงนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อสิบสี่นะครับ มันมีแค่สองตัวนะครับบ่อสิบสี่ อันนี้เป็นปลาเจ็ดเดือนนะครับสิบสี่นะครับ ตัวเดียวนี้นะครับนี่มันมีสองตัวกับตัวข้างบนนะครับ อ่า อันนี้เป็นบ่อสิบสี่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อสิบเจ็ดปกตินะครับ ตัวสีทองทองนะครับ สิบเจ็ดจะเป็นปลาสีนาคนะครับ อืมครับเห็นไหม นี่ครับ นี่นะครับ บ่อสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ สีหน้านะครับสิบเจ็ดจะเป็นสีหน้าทั้งหมดนะครับ ไม่มีเขียวเลยนะครับ นี่ครับ มีตัวประมาณนี้ก็ยังมีนะครับ แต่ตัวนี้นะสวยครับ กัดได้เลยนี่ ตันๆนะครับ คอใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันเพิ่งตักบ่อนะครับ มันก็ยังตัวมันจะยังไม่รีดลงเท่าไหร่นะครับ แต่อีกอย่างมันจะเป็นปลาทรงนี้นะครับ มันจะไม่ใช่แบบปลายาวๆนะครับ แต่ว่าก็จะลงกว่านี้อยู่ครับ มันจะยาวกว่าออกกว่านี้นิดนึงนะครับ เวลาเราเอาขึ้นมาหมัก ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ หรือสิบวันนะครับ มันจะเราก็ค่อยเอาไป อ่าวนน้ำนะครับ อืมครับ บ่อสิบเจ็ด นี่นะครับ อันนี้ก็บ่อสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ นี่ รู้ผมลายมากเลย เวลาล้างแล้วแบบผมไม่เช็ดข้างนอกนะครับ <laughs> ผมถูแต่ข้างใน โอ้ยเสียงไก่อะไรมาขันตรงนี้ <laughs> โอ้ตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ไม่น่าจะไม่ไม่ได้หมักนานนะครับนี่ เนื้อมันดีมากเลย นี่ฮะนี่เนื้อดีมากตัวนี้ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับพวกสายกัดนะครับ ผมก็ขายนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวละสองร้อยบาทนะครับ ถ้าเอาเยอะอย่างนี้ครับ สิบตัวขึ้นหรือห้าตัวขึ้นอะไรอย่างนี้ ผมก็อาจจะลดลงให้นะครับ ร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเอาตัวสองตัวสามตัวอะไรอย่างนี้ก็ราคาเต็มนะครับสองร้อยนะครับ คือมันผ่านบอทมาแล้วครับ พวกนี้คือถ้าเป็นปลาใหม่มันจะสตาร์ทที่ร้อยห้าสิบครับ แต่ถ้าเป็นปลาที่ผ่านมาแล้ว ผมก็จะ up เป็นสองร้อยครับ ครับผม นี่นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปจากผมปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ อ่า เยอะนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ว่าใครเคยซื้ออะไรอย่างเงี้ยอะไรครับทำใครไม่มั่นใจนะว่าเออปลาดีไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าผมก็เยอะนะครับ <laughs> ใครยังไม่เคยซื้อเนาะหรือกลัวกลัวโกงกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ อันนี้เพาะไว้สำหรับเล่นต้นปีนะครับ อ่า ลืมบอกนะครับ ค่าส่งนะครับแปดสิบบาทนะ ของผมคือ คือแบบ สั่งกี่ตัวผมก็คิดแค่แปดสิบนะครับ ตัวเดียวก็แปดสิบ สิบตัวก็แปดสิบนะครับ นี่คือค่าส่งเป็นเหมาๆเลยนะครับ ถ้าไม่อยากแบบ ยังไง คือมันต้องแบบ สั่งเยอะๆครับ มันค่อยคุ้ม ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่คุ้มตัวเดียวนี่ มันมันเกือบเกือบเท่าราคาปลาเลยนะครับ <laughs> ปกติลูกค้าจะสั่งนะครับ ของผมนะ อย่างต่ำๆสี่ตัวนะครับ เขาไม่ค่อยมีใครสั่งตัวสองตัว แต่ว่ามี แต่ว่ามันน้อยครับ แต่ผมก็ขายครับ ตัวสองตัวก็ขาย ไม่ใช่ว่าแบบจะขายแต่ออเดอร์เยอะๆ ไม่ใช่ครับ ตัวเดียวก็ขาย แต่มันจะคุ้มคุณไหมแค่นั้นแหละ ครับผม ส่วนมากก็ห้าตัวหกตัว สิบตัวนะครับ ปีที่ที่แล้วนะออเดอร์จะสิบขึ้นนะครับสิบตัวเอาออเดอร์ละสิบละสิบซะส่วนมากนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ อ่าดูในคอมเมนต์นะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ มันจะมีเบอร์โทรนะครับ มี Facebook นะครับ หรือมี ไลน์ ใครสะดวกทางไหนทำได้หมดนะครับ ครับผม นี่ครับปลาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสายกัดเนาะมันก็ยังขึ้นมาไม่เยอะนะครับเนี่ยส่วนมากพวกนั้นก็จะเป็นปลาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ลองเลยนะครับ ครับผม ปลาสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนสำหรับใครที่อยากเล่นพวกบ่อ N ของผมต่างๆนะครับ เอ็น สาม เอ็น สี่ ที่ผมโพสใน Facebook นะครับสำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook เนาะ มันตัวเล็กนะครับใครรับได้นะครับตัว ร้อยห้าสิบกว่าครับอืมเอาไปเลี้ยงเอานะครับราคามันจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับมันจะกัดแต่หางนะครับพวกนั้น คือผ่านแน่นอนครับ แต่ว่ามันตัวเล็กคุณต้องไปเลี้ยงเอาเองนะครับ ถ้ามันตัวโตถ้ามันกัดเนี่ยผมจะมันจะอัพราคาขึ้นนะครับพวกบอย N ต่างๆนะมันมีมันมีหก N นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ครับผม โอเคครับผมต่อไปก็เป็นสายสวยงามนะครับเป็นอีสานทรงเครื่องนะครับสีเขียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวละสองร้อยบาทนะครับสำหรับอีสานทรงเครื่องนะครับนี่เครื่องสวยๆนะครับนี่เลยนะครับตัวเขียวๆเครื่องใหญ่ๆนะครับ อีสานทรงเครื่องนะครับ นี่เลย แม่กล้องผมไม่โฟกัสแล้วเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับตัวละสองร้อยบาทนะครับ ดูไม่ใช่สวยแต่ตัวพวกนี้นะครับมันก็ เท่าๆกันหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ เขียวปีครับ พวกนี้จะเป็นลูกลูกปลาป่านะครับนี่ผมเอาลูกลูกช้อนมาทำด้วยนะครับนี่มันจะเป็นออกปลาป่าหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตลาดอีสานทรงเครื่องนะครับ ระดับคือตัวละสองร้อยทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วมันก็จะมีสีนาคด้วยนะครับอ่าเราดูสีนาคเนาะฟึบ อะไรพวกนั้นสีสีเขียวข้างบนจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสีหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับสีหน้าก็ราคาเท่ากันนะครับ โอ้ตัวนี้สวยจัง นี่ครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่ใครชอบสีหน้านะครับ อือหือ ครับผม มีเยอะนะครับ สีหน้าก็มีอยู่ประมาณสิบกว่านะครับ อยู่ข้างหลังบ้านน่าจะมีอีกประมาณห้าหกตัวนะครับ ครับผม สีหน้ามันมันก็ติดมันมีไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากคือถ้ามีมันก็มีตำหนิครับ ส่วนมากคือแบบ มันเป็นปลาเครื่องยาวนะครับ อีชายน้ำมันจะงอครับ อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเสียตรงนี้ไปเยอะ ผมก็ ตกตกแต่งมันบ้างครับ แต่ว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ อือฮึ เนี่ยมันพวกพวกนี้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับนี่ผมทิ้งไปไม่ใช่น้อยๆนะครับ เพราะว่า มันขึ้นมาเยอะก็จริง แต่ว่ามันขายไม่ทันนะครับ ผมเพาะประมาณเกือบยี่สิบบ่อนะครับนี่อีสานทรงเครื่องเนี่ยทั้งสองสีสามสีอะครับทั้งสีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินก็ตัวเล็กๆครับ มันยังไม่โตนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่มือใหญ่ๆนะครับ ผมว่าคุ้มนะตัวละสองร้อยผมซื้อมาคู่หนึ่งหกร้อยแปดสิบครับ พ่อแม่พวกนี้ แต่ว่าก็เอามาไขว้กับคนอื่นนะครับ ก็เอามาเข้ากับของตัวเองบ้างนะครับ พวกนี้ ครับผม โอเคครับ อีสานทรงแต่ว่าตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้บุรีรัมย์นะครับ ปลายฟอร์มไม่ทันนะครับ <laughs> ตัวเล็กๆก็มีนะครับ มันไม่สวยครับ ผมอยากฟอร์มให้ก่อนเพราะว่าเอาไปคือบุรีรัมย์เป็นปลาที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าเอาขึ้นมาฟอร์มทุกตัวมันจะสวยทุกตัวนะครับ ผมบอกเลยว่ามันได้ทิ้งครึ่งครึ่งเลยนะครับ คือมันจะมีตำหนิครับ เป็นมันเป็นปลาแบบ ยังไงไม่รู้ เวลาเราเอามาฟอร์มครับ ครับ ก็คัดอยู่คัดก่อนนะครับ แต่ว่าพอมันโตมาบางตัวมันก็ไม่ดูแต่ว่า หางมันก็ไม่สวยอย่างงี้ก็มีครับ ก็ได้ก็ได้เอาทิ้งครับ ผมก็ไม่ขายนะ ใครมาขอผมก็ไม่ให้เอาทิ้งอย่างเดียวครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ใครที่ดูแล้วยังไม่กดนะครับ ขอด้วยนะครับ กดให้ผมหน่อย <laughs> ครับผม ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดต่อในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ